ครับก็สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่างชาติรถซิ่งครับวันนี้ ตัวนี้ก็เป็นปาก105นะครับขยาย ตัวนี้ขยายเป็น3 เมตรนะครับ ตัวนี้เป็นงานสร้างทั้งหมดครับตัวนี้ บูทนี่ก็เป็นบูทตันนะครับ หูเป็นบูทตันนะครับเนี่ย นี่ก็เป็นบูทตัน บูทตันทั้งหมดนะครับ นี่ครับ ราวนี้สร้างใหม่ครับ เป็นงานสร้างของทางอูนะครับ ก็จะเป็น แป๊บหนานะครับ3 มิลครับตัวนี้ เหล็กตัวนี้ก็3 มิลครับ พับมานะครับนี่ ก็ ส่วนเพลาตัวนี้ก็ใส่ใหม่นะครับ ใส่ใหม่ให้มันใหญ่กว่าเดิมครับ นี่ครับ ก็อยู่ประมาณนี้ครับ หัวจรวดก็แมงป่องครับ หนวดกุ้งก็ใหม่ครับ หัวจรวดแมงป่องครับ นี่ครับแมงป่อง เกี่ยวดันก็ เหมือนเดิมครับ ปูพื้นสแตนเลสนะครับ แผ่นหลังสแตนเลสนะครับ แผ่นหลัง นี่ใช้เป็นเลสด้านนะครับนี่ ก็อารมณ์ประมาณนี้เลยครับ ส่วนข้างๆก็เป็นน้องเล็กครับปาก70นะครับขยายปาก95นะครับ ตรงนี้ ก็หนวดกุ้งก็ เป็นหนวด13 นิ้วนะครับ นี่ครับ งาก็เสริมมาอีกครับ เสริมมาด้านหน้าอีก งาก็ทำใหม่นะครับ ช่วงงานะครับ ตรงหัวจรวดก็ จะเป็นอย่างนี้ครับ ก็จะแปะนี้ให้ครับ นี่ ครับ ต่อมาอย่างนี้ครับ ของงาเดิมของ105มันจะสั้นครับ นี่ครับ ก็ ตัวนี้แต่งงาให้เพิ่มครับ มันจะยาวขึ้นครับ นี่ครับ คันนี้อยู่บ้านใกล้ๆผมนะครับคันนี้ นี่ครับช่วงต่อครับ ต่ออยู่ช่วงนี้ครับ นี่ครับ รอยต่อก็ อยู่ตรงนี้ครับรอยต่อ ต่อจุดเดียวนะครับ แต่ว่าขยับปาก มาด้าน ขวาอีกนะครับ ก็ต่อจุดนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็ ประมาณนี้ครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้เหลือ เก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อยครับทีนี้ ก็มีแต่ ตรงนี้ครับยังไม่ได้ใส่ เหลือใบมีดนะครับยังไม่ได้ใส่ ก็ต้องซื้อใบมีดของรถใหญ่ครับมา ใส่ครับ เพราะว่าสเปคคูโบต้าไม่มีแล้วครับนี่ ว่าจะสั่งใบมีดของ120ก็ไม่มีครับนี่ ยังไม่มีอะไรขายครับเพราะรถยังไม่ออกมาครับ ส่วนทางด้านนี้ก็เป็นปาก 95นะครับ ปาก70ขยาย95ครับ ลูกค้าสั่งหนวดเดิมครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็หัวจรวดก็แมงป่องนะครับ ใส่แมงป่องให้เลยครับ ไม่มีอะไร พิเศษครับก็เหมือนเดิมครับ พิเศษขึ้นมาก็ลูกเกลียวดันครับหนา2 มิลครับ นี่ครับ2 มิลครับ อันนี้เป็นลูก2 มิลใบ3 มิลครับ เนี่ย ลูก2 มิล ใบ3 มิลคิ้ว3 มิลครับตัวนี้ ก็ท่านใดสนใจก็ โทรสอบถามเข้ามาได้ครับที่เบอร์ 093 นะครับ 328 นะครับ 7704 นะครับ ช่างชาติรถซิ่งครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ